สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางสิพามาเฮ็ดก้อยข้าวปุ้นจ้า นี่เครื่องปรุงเฮาก็จะมี อันหอมแดงซอยพริกพริกสดหั่นแล้วก็หอมผักชีแล้วฮอทดอกบักนาวแล้วก็เนื้อปลาแซลมอนนะจ้ะนางบ่มีปลาทูนางใส่ปลาแซลมอน แล้วก็เครื่องปรุงเฮาก็จะเป็นนี่ เป็นพริกเผาจ้ะนางว่าจะใส่เอาสีมันแล้วก็นี่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว ชูรสน้ำปลาร้าน้ำปลาจ้ะนี่ก็ขนมจีนเฮาแล้วก็ นี่จ้าผักที่เฮาจะกินกับมาจ้านี่จ้าปลาร้า ปลาร้าใกล้จะเบิดแล้วจะนั่งนั่งต้มเองจ้า ปลาร้า ปลาร้าที่นางเฮ็ดไว้ละจ้า ปลาร้าหนึ่งทัพพีตวงๆ ประมาณทัพพีครึ่งเลยจ้ะ แล้วก็ น้ำปลาร้านิดหน่อยก็น้ำน้ำปลาจ้ะ พริกป่นจ้ะ ใส่พริกเผาน้ำเอาสีมันจ้ะ จ้าพริกเผา ใส่พริกเผาเอาสีจ้ะ ใส่ชูรสนิดนึง นี่จ้ะชูรส ต้องใส่หลายจ้ะเพราะว่ามันจะอยู่ในปลาร้าแล้วจะเข้าปรุงปลาร้าแล้วมันมีละ บีบน้ำมะนาวลงไป จ้า นางก็ใส่นี่ก่อนเลยจ้ะ พริกหอมพริกกับหอมก่อนเลย พริกกับหอมหัวแดงซอย คนตุเลียงตุเลียง คนจะให้มันเข้ากัน ใส่ข้าวคั่วนำจ้ะโอ้ย นั่งไปมันนั่งเปิดกล่องแล้วนั่งนั่งลืมเปิดจ้ะนั่งลืมกด นั่งก็ได้ปรุงแล้วนี่จ้ะเนี่ย นั่งอันใส่เบาไปตั้งว่าหลายจ้ะว่ามันจะคล้องเปิดกล่องนี่จ้าเสร็จละ นั่งซิมน้ำมันละพอดีเราจะนั่งก็เอาเศษลงพอเอาเศษลงแล้วเขาก็ซิมเบิ่งอีกเทื่อนึง โรยหอมลงไปจ้ะ ใส่หมูย่อหน่อยนึง เอาไว้ทะโรยหนาน้ำจ้ะ ใส่จานแล้วจ้ะ หมูยอจ้ะหมูยอนี่ก็อันโอ้บ่แม่นหมูยอฮอทดอกจ้ะฮอทดอกนี่ก็โรยลงไปจ้ะ เว้าผิดเว้าถูกเนาะโอ้ย จักย้านผู้ใดญาติเว้า นี่จ้ะ ท้องปลาแซลมอน พ่อใหญ่เราบ่กินจ้ะเพิ่นว่ามันมัน มันเพิ่นบ่ค่อยกินหรอกจ้ะท้องท้องมันมีแต่นางนี่ล่ะกิน ท้องกับหัวเพิ่นบ่กินจ้ะ ท้องหัว นางนี่เอามาเล่มจ้ะนี่ล่ะจ้าก้อยข้าวปุ้นนางก้อยข้าวปุ้นใส่อัน ปลาแซลมอนจ้ะมาจ้าไปกินกันเลย